โอ้ยนายก็เป็นไอ้แค่มึงเนี่ย เฮ้ยฉันมาแล้ว
อืม
อะไรกันไอ้น้องชายขยะ
ไอ้กันไอ้พี่เวน
มึงทำพี่อะไรอ่ะ
ไอ้พี่เฮงซวย
เฮิร์บช็อต โอ้โหตอนกูไม่อยู่มึงเอาไปเลยสองลูกเนี่ยนะ โอ้โหมึงนี่มันเลวจริงๆเลยนะ เอ้ยเอ้ย กูจะทำอะไรวะ อ๋อกู
เอิร์ฟช็อต
เชี่ยกูจะกดอีแย่ง กูลืม ไอ้น้องเวน
นี่
What โอ้ยโดนกู โดนกูเอ้ยได้ไงอ๋อมันเลี้ยง แค่หมอ
เฟกช็อต โอ้ย
อะไรไอ้ดำ ไอ้น้องเวนฮะ
ไอ้พี่เวน
เอ้าไม่เคาน์เตอร์ให้กูแค่หมอ บอลของกู
บอลกูกูวิ่ง
โอ้ย โอ้โห มันค้างแอนิเมชันนานจังวะ
เคิร์ฟช็อต เป็นอะไรไปไอพี่เวน
โอ้ยน้องเฮียมึงยิงกูไปก่อนจะสองลูกไอ้โคตรโกงไอ้สัส มึงมันเฮียจังวะไอ้ห่าเอ้ย
<laughs> อ่ะใจดีอะสองลูกไหม
ไอ้เฮียโคตรโกงเลยแม่งโคตรแค่กอง
กูอยากรู้เกมนี้ทำเข้าประตูตัวเองได้ป่าวะ
ไม่น่า ได้ไง ไอ้เฮียอยู่ดีๆแม่งก็เก่งเกิน ไม่ได้วะ
ไม่ได้หรือมันไม่เข้าเมื่อกี้
ไม่รู้แม่งก็ติดเสาอะ
ลองดิ ไม่ได้
ไม่ได้หรอกอ๋อมันก็ส่งไปแรงจังเลยวะ
เอาไป ไอพี่เวน
โอ้ยขอบคุณไอ้น้องส้นตีน
ไม่ใช่ส่งเบาเกิน ไอเฮียไอพี่เฮงซวย เกมอื่นแม่งมีแบบ curve shot อะไรนะไม่ได้เฮีย Blue Lock Rivals ไม่มีแต่ beautiful shot
ไอ้เหี้ย beautiful shot แม่งอย่างเบาอะ
そんなお前らに都合のいい価値観で俺の人生を謳歌すな。
เตวะ
俺は
โอเลวะ
俺だ。
โอเดดา
ชิจิรุต
โอเลวะเอโกอิสตา อิโตชิเลนดา ขอลองท่าห้าหน่อยดิ มึงต้องทำอะไรวะมึงลองสไลด์ดิ
図が高え。回れおっさん。
รู้ มาตรงนี้
โอ้
フルバースト。
เจอกาวิตี้ฟูเวอร์
ฟูเบิร์ดเอ้ยได้ไงกัน
手を縛るな。
นี่คือ
まとわりついてくんじゃねえ、クソ潔。
กับ ฉัน ดูซะ จากตรงนี้แหละ เออ ดูซะจากตรงนั้นเลยอิซากิ
อะไรของมึง โอ้ยแรงง่ายจังวะ
โอ้
เอาแล้วกูแย่งมาได้ไงนี่ โอ้ยกดหนึ่งไม่ทัน ลองท่าเฮียอะไรอะมึงเอาอีกรอบเหรอ
図が高え。回れおっさん。
ตายห่าไปซะไอ้สัส เออ
โอ้ยหลังหัก
ใจสลายไปซะ
โอ้ยหลังหักเลยโอ้ย
แหม
แห่พอ
เอาเฮียกลับร่างเดิมกลับร่างเดิมแล้ว
โอ้ยไม่จะล้างแห่แล้วโอ้ เอ้าเชียบอลไม่ตามกู
มันตามไม่ทันอะมันต้องน่าจะ F ป่ะน่าจะตามทันอยู่
มันเหรอ
ลองกระโดด
โอ้ยเชียบตามไม่ทัน
อะไรไม่น่าไม่ทันน่าจะต้องกด F ป่ะทันอยู่
What เขาขี้หมอ
จุดโค้งน้อยเกินไอ้เหี้ย เพื่อนผมจุดโค้งน้อยเกิน
เขาขี้หมอ
โอ้ย นีโป้ง นีโป้ง
โอ้ยกูยิงเลย อะไรของมึงเนี่ย
โชว์โชว์
โชว์พ่อโชว์แม่มึงอะ
โอ้ย พุ่งมันไม่โดนสไลด์ พุ่ง
มันเคิร์ฟอย่างยากเลยไม่ต้องมองมุมซ้ายอ่ะ
จริง แต่เคิร์ฟลินน่าจะแรงกว่า
นี่ป้อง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 
นี่ป้อง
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 โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ยไม่ได้จริง เฮ้ยไม่โดนได้ไงโคตรขี้หมออ่ะ
เลิกทำตัวเป็นน้องชายจะได้แล้วเลย
กูพี่ชายมึงไอ้ควาย
<laughs>
อย่ามาม้อ ไอ้เชี่ยแม่งขี้โม้จัด
มึงอย่ามาโม้ โอ้ยมันกัดยังวะ
นี่มึงอย่ามาโม้ มึง อย่ามาโม้ เฮ้ย เฮ้ยได้ไงโคตรขี้โม้อะ
โอ้
ゲームレベルを上げろ。
ฉันจะยกระดับเกมนี้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ついてこれるバカだけ。
เรียกคนโง่เท่านั้นที่จะไปเห็นภาพของฉัน
水泳景色を見せてやる。
ในฉากต่อไป 5ใช่ป่าวะ
消えろ外野ども、兄弟喧嘩の撮影だ。
เออ
เลิกทำตัวเป็นเหมือนน้องชายฉันได้แล้ว
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
ก็กูน้องชายมึงไงสัส
ไม่สน นี่ไงรอดดักเลย
お前は俺を
นายไม่มีทาง
超えられない。
เหมือนฉันได้ ไอ้ แม็กเอ้ย ก็ไม่รู้แม่งโคตรเหนียวจริง
อันนั้นโอคารุน
เฮ้ยโอคารุนจริงเหรอวะมองไม่เห็น
โอ้ย
What โอคารุนแม่งเป็นไอ้นี่แล้วเหรอ
โอคารุนเล่นบอล
โอคารุนรับไม่ได้
โอคารุนกระ โอคารุนแม่งกระโดดหลบอ่ะเหมือนแม่งกำลังสู้กับสัตว์ประหลาดอยู่อะกระโดดหลบลูกกระสุน
เคโมชิบหายเลยอีก50 วิรอชาร์จเกตไหม
นั่นแหละ
ไปเลยครับ วิธีฟาร์มเกตแบบ infinite โอ้ยยิงแรงเลย เลย เอ้า
ฮะ เต็มละเอาบอลไป
そんなお前らに都合のいい価値観で俺の人生を犯すな。
โอ้โห
俺は
โอเลวะ
俺だ。
โอเลดา
ดายีเซชิโร่ต้าไม่ใช่
โอเลวะเอโกอิสตา อิโตชิเลนดา อาซีนมา
なんだお前、
อะไรล่ะนั่น
まだその顔できんじゃねえか。
ยังทำหน้าแบบนั้นได้อยู่อีกเหรอ หน้าแบบไหนมันไม่รู้เห็นแต่หน้าหนู
นะหนู
หนูกับแมวแม่งทะเลาะกันพี่น้องต่างสายเลือด อีเก
ไอ้ที่กดไม่ทันมันต้องประมาณนั้น
ให้กูพลาดไหม
ไม่ทันอีกอะ
นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้รอบเดียวอย่างงี้
กูได้2 รอบแล้วนี่ เอ้ยมาแล้ว เอ้ย
ไอ้แค่ไม่ได้อีกละ
ไม่ได้อะ
ไม่ใช่กดผิดหรือกดอีโมด
เชื่อ
โอ้ได้อีกรอบนึง
เอ้ยไม่ได้โถ่เอ้ย
ไอ้แค่ไม่ได้
กดยากจังวะ
กดยากชิบหาย
นี่ปง
โอ้โคตรโคตรยากเลย
นี่ปง นี่ปง
กูไม่ได้กูได้แค่สองรอบ
เดี๋ยวก็
ว่ากูแพ้เหมือนเดิม
ฉันชนะ ไอ้น้องชายขยะ
กดอย่างยากเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย ว้าวแมว
จังหวะมันยังไงวะเหี้ยอย่างยากเลย
มึงไม่เคยเห็นแมวมีกล้ามเลยเหี้ยเป็นมัดๆเลย
มัน กดโคตรยากเลยไอ้เหี้ย